ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เปิดบ้านหลังใหม่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ปัจจุบันอาศัยอยู่กับคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์และลูกสาวน้องวีจิ หลังใหญ่โตภายในกว้างขวางอลังการ สมฐานะไม่เบา หลายๆคนคงรู้จักกันดีสำหรับครอบครัวของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องของความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์และคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานกว่า 20 ปี แต่ปัจจุบันยังมีผลงานให้รับชมอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านหนุ่มศรรามนั้นกำลังมีประเด็นกับอดีตภรรยาสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกุ้งพลอย กนิษฐลิน ภัทรภักดีโชติที่สาดน้ำลายใส่กันไปกันมาไม่จบไม่สิ้น มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัย2 ขวบ ก็ได้ยกให้เป็นการดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียว และทางด้านสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกแค่ตามตกลงเท่านั้น แต่จะต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้น ก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเอง ก็ดูเป็นคนสดใสร่าเริงเอามากๆ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมบ้านของหนุ่มศรรามที่อยู่กับลูกสาวน้องวีจิและคุณแม่มยุรี หลังจากที่เจ้าตัวตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหญ่โต ซึ่งต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆ ว่าแต่จะใหญ่ขนาดไหนไปรับชมกันเลย